ทางฝปหนนาเจ้าบุญอุ้มแต่เก่าแต่เก่าแห่งชี่ย่างไ่าคักเนาะเจ้าบุญอุ้มณัฐจำปาบบสัก拉า,าแห่งแควนลาไตในสมัยนั้นวิธีชีวิตในยามแรงหรือว่าหน้าแรงอยู่ในเขตเที่ยกาลำบองบนขังนักโทษโซ่เขา้ามาาป็นสองซันพี่น้องซันเทิงในติดกระโลกคะแนน สวัสดีทุกคนนอนยินดีตอนรับทุกคนเข้าสู่ซองของรัดคนเดินทางคลิปวิดีโอนี้รัดจะพาทุกคนไปบึงเทียงหน้าของเจ้าุดอ้มน้าจับมัซากนะเจ้าแควลาวไต้ลาซาแห่งแควลาวไตในสมัยก่อนเนาะแต่ตอนนี้ก็ยังเหลือห้องห้อยซากเทียงหน้าของเพิน่นนล้ะกะบ่อนรีรีบ่อนเพิ่นเฮ็ดดักเอาป่านะอยู่ในเขตบ้านเพียากาเนาะน้องชายเนาะเขตบ้านเพียากาเมืองจำพอนแขสงสากเขตเนาะยังอีกปรมมาณ2กิโลเมตรกับที่อนเนาะ เดี๋ยวเราเดินทางไปทำการเลยพี่นออ้องเลยเอฟเอเจอร์ไปทำการเลยพี่นอ้องเลยท่องบรรยาก,กาศเนาะบรรยากาศท่งให้ท่งหน้าพี่น้องเลยท่งหน้าแท่งระดูแรงของบ้านพิทยกา,าทิศทางหน้านี่ยังอีกประมาณห้าหกร้อยเมตรนี่แม่นบ้านลำบองเนาะบ้านลำบองเมืองจำพ่อเขวงสัเกี ขาเขตมูบ้านแถนี้เนี่ยก็เป็นหมู่บ้านของพี่น้องส้นเท้าลาวลุ่มลาวเดืองพี่น้องไหมโอ้ยบนข้าวนาเสนคนกำลังงามเลยนี่เดี่ยวปุ๊บอยู่ยกำลังเข้าสู่การปักดับเนาะตอนนี้อ่าโชว์เส้นทางนี้เพิ่นก็กำลังสร้างแล้วไม่ไหมเลยพี่น้องเลย เส้นทางสายนี้กับซีเิมโต้เ่กับเขตบ้านดงเมืองแถวดงลิ่งะนะและการเซไปโต้เ่นองลำจันพอไต้บรรยากาศโคตรดีเลยพี่ดองเลยมูบ้านเขตนี้นี่มูบ้านเพียากาบ้านระบวงในห้างจากตัวเมืองจะพอดมาเพระาะมาณ4-5โลนี่แหละซ5 โอ้เจ็ดกิโลเมตรระมากเจ็ดกิโลเมตรพี่น้องไงบรรยากาศสองภาคทางทางมองห้ทางหน้าแล,ล้วดูแรงโอ้ลมแห้งขนาดเลยพี่น้องไอตอนเนี้ยนหะัวลายดีหัวเทนี้เสี่ยวอยู่ ไผ่บ้านลำบองเป็นทัวไม้ร่างเล็กพี่น้องอุ้ยปุยไผ่ชิฮอดเลยวะบนทางไปัะไผรชิฮอดเลยเนาะลิวิดีโอนี้ก็เดินทางยาวๆต้งกันเลยเนาะลอ่อ,ต,อ,ต,อ,ต,อตั่วต้นห้อยปราชส์ทุกคนเลย สร้อยพาไปเนาต้องสร้ยกาดอาชีพลักของพี่น้องอยู่ในเครนี้ก็คือเพชรนาค้า,ายน้องโอ้ก็เท่าได้มาด้วยใส่นีมใส่ผุนพักราะ มาใช้ปลาเทาไม่เท้าหมดหมดดำเรียบร้อยเลยกำลังใกล้สติอันนี้คือบ้านลำบองบ้านลำบองเมืองจับพรนแขวงสเอเมทิสทำชิ้นแรกตกไปอีกเนาะ ใกล้แล้วใกล้ชี่เขาทางเว้แล้ว่น้องไยตอนน,นนี้เขาจะเลี้ยวขวาเข้าไปเลยโอ้เป็นหมู่บ้านที่งามหลายนี่บอกไม่บอกอท้องนาแซงเราดูแล้งทุกคนสุดยอดบรรยากาศ โซนลายวาดอาเลยเนาะน้ำนี่เขาจเจ้าโพมาโดยทางเลยเนี่ยโพมาจะน้ำซีจะพ่อนอะไรเนาะขาดไปเลยเนี่ยวาดเลยชนะก,ก็ออกแล้วเกี่ยวกุ๊บเลย มายามตุ้งนาเสงบานนองนี่แหละนองเพลงเสียงลำเสียงพ้อดังกล้องถืยตัวตุ้งนาตุ้งขาดเรียบร้อยบานเรียบร้อยมาแล้วนี่บานเลยเนาะเกิดอาวานตุงนากวางขักอยู่ได้ หาวข้าดนเลยยามนี้ยามหนาวซินี่ได้ลายให้เลยพิดดำบวิธีชีวิตในยามแรงดูว่านาแรงอยู่ในเขตเทียกาลำบองตรงนี้ก็คือเฮ็ดนาแซงเฮ็ดนาได้สองระดูเนาะ เขาเนี่กุมอยู่กุมกินไม่ขายเพราะขนาดน,นี้ละมีโครงการโหมน้นำขึ้นจะนำเสต็งนะน้ักเสต็งจั้าก็กระโดดวันี่โบว์เองจะโคูกไม่อย่างนี้เนาะว่ายังดับอยู่เซียวๆอยู่านี้กำลังดับ น้าว่ะเออตัาากครับประมาณนี้พี่น้องเลยถ้าตอกเขากาเป็นนาเลินไปทางไหนนะตรงนี้บ่้งเดนินนำนาเขากาเขียวฟูฟูกว,วา้างค้างเลยใช่ อะไรเพี iesen, nee ้ยงคักเลยทุกคนเลยได้ยากเสียยากเนาะเห็นหน้าเสียงามนี่นี่โห้องแต่หนาวใคร็ห้องเนาะทำน้าอย่างนี้ยังพอสู้ได้อยู่ต้องเจอกันหนาวเข้าไปโอเค ว่านเนาะบางคนกว่านบางคนกระดำโอ้โหนเลยเริ่มโหนเลยทากไปให้ไปนหน้าเนาะอันนี้ก็คือทางไปหน้าเจ้าอุอุ้มอุ้ยรอดลงก่อนทางไปหน้าเจ้าบุตอุ้มต่เก่า เก้าแห่งซี่ย่างไปคักเนาะเจ้าบุญอุ้มณัำประักทุกคนเลยลาซาแห่งแคว้นลาวไต้ในสมัยนั้นเจ้าบุญอุ้มคือลาซาแห่งแคว้นลาวไต้ในสมัยนั้น นับแต่คำม,ม้วนสวนนเเตตจจบบาซักคือว่าขึ้นกับการพวกครองของเพื่นไก่แล้วพี่น้องไก่ชิฮอนแล้วบ้าบารัดเองกันยังเม่เคยเห็นจ้าเถื่อเนาะ,เ,นะเทียงหน้าของเจ้าบุญอุ้มนี่เป็น,นไงใด เจ้าบุญอุ้มนาจัมปาศักด์อันนี้คือทางไปหน้าของเจ้าบุญอุ้มนาจำปาศักด์วันนี้สมัยนี้กับแปดหนึ่งกิโลจักรขี่รถกระบะไปได้เน,ะะนาะสมัยก่อนนี่น,น่าจัมแม่นยาง ต้นไม้ยางหลายหลายพี่น้องปะ่ะน้ำอย่ในน้นำห้วยไพยย่พอนีน่สลองเคียงเออสลองเคียงห้ยสลองเคียง,ยง,งนี่ห้วยบอรุเป็นยังเฮนนะล่ก่อน หลอดลือเปล่า oh, <yeah. S 1> น้ำนักตัวธารกาน,น้ำนักธารโ้งหานโอ้โงหาน้ะโค้งวับเละเส้นทางคักๆัประจนไฟรับ ดื่มดำกับอากาศสดชื่นบริสุทธิ์ทุกคนเลยป้าสูบนำเสนแหงเนาะตุ๊กๆๆๆแบบ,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 บนี่บ่นี่เนะาะบออะไรนอะไรโอ้หอดแล้วนี่มันบ่จอดแต่นี้แล้วหลดเอาอันนี้ป้ายโครงการนองอันนี้โครงการที่หน้าบ่ โครงการค้นคว้านำใช้วิทย,ยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพือ่อคุ้มครองทรัพยากรน,น้ำอยู่สปอเล่าอ๋อตอตอัวนกสะของเพิ่นม่หนิเห็นเมื่อกี้มันเาาป็นร่องลงมานกสะคงจะรูมสมัยเก่าเลยเนาะย่างไปเบิ่งย่างก,ก่อนเลยอันนี้ห้องระบายเนาะ จะข้าวเพิ่นพลเรือนอีน้นนนองครับพี่น้องอ่จะข้าวเจ้าบุนอูมน่าจะซักได้เห็ดน,นี่เทชิมังค่ะเนะี่ยประตูน้ำโอ้กอชิมังคัะเนี่ได้บนกอดชิมังกอดิจ,จีนะใช่ดิจ,จีมากกอดิจ,จีสมัยเก่าก่อนนดน้อยน้ออ อันเดีดนี่นอ้องชุตนาเห็นปะเขียงนาพิน่นโอ้เทขันในเนาะเทชิมังขันในเสากันอ๋อนี่คือผู้พังตามการเวลาเนาะ มีจักบบอนแถวเถียงนาเพินเน่อนนี่มีบอนเดียวนี่บอกคือย,ยังเห็นเขาเจ้าไปอยู่ท้ายเฮือพยายางไปอะ่ะยู่ด่อนอีกได้สัวอือยู่คนละมองเนาะบอนนี้ตังหา้างโอ้ อันนี il, <st wireless> <ton as> ้เพ <tr> ิ่นก็เฮ็ดคักเฮ็ดแน่เลยเนาะเป็นห้องน้ําเอห้องน้ําอยู่ในบ่อนอาบน้ําอาบในห้องทายห้องหยังตัวนั้นเป็นแทงน้ําอันนั้นมันเป็นืนป้ากุกไม้อยงนี้กุกสามสาด้เนาะบักใหญ่เลยเบิ่งในกองคือสิบ่ใหญ่เพี่น้องนี่บ่าข้งห้องน้ํบ่ได้เด้เพิ่นคุมขังเฮ็ดคายคุมขัง ข้างเลยแล้วเขาเจ้ามาอือเอาเจ้ามามาเป็ดสองซันพี่นสองซันเทิงนี่ติดกะโลกค้นแหละอันเขาเจ้าเฮ็ดนี่มันมีภาคส่วนซันเทิงนี่มีไม้นี่ตรงขัน้นใส่ไม้นี่แต่ว่าเขาเจ้ามางไปเฮ็ดขัวเนาะมาตะกสมัยม่ไหมล่ะขาเจ้ามางเอาไม้ไปเฮ็ดขวัวขัวบานระบองบอ่ที่เข้ากายมามาก,กินอนะ่ะ ประมาณนั้นเลยพี่น้องเลยเราะขนาดเนี้ชุดหรือเปล่าเนี่ยชุดเป็นหกหกน้องคุณมันแท่งวะผมมีมันแซงแถวนี้นาะโอ้แปดมันนี้นาะแมนเลยน้องหัวกรจ้าคุณมันแซ่งพี่น้องมอ่วบา มันเท่นี่ก็คือมันป้ามันป้าพี่น้องเยนี่เป็นห้อยเป็นห้อยเลยเปไปเบื้องข้างของนั่นเนาะออกข้างเก่าแล้วอืมอันนี้คือห้อยห้อยประวัติศาสตร์ในสมัยเก่าตุ๊กตา ใช่บนได้คล so, okay. okay. <in> ุมคลายคุมคลังเออเป็นเรืนี้เนาะฝันเห็ดเนาะมีบริเวณนั่เนาะบอนี้เนี่ยเนี้เลยนะอ๋อตามสอบถามผู้รักผู้ใยอยู่เขตนี้เขาาจะว่ารักจากที่ว่าเมื่อราชการของเจ้าบุญอุ้มเนาะแหละ กองทัพปัจโซลาลมาตั้งค่ายทาหารยุนแถวนี้เห็ดเป็นบ่อนคุ้มขังค่ายคุ้มขังอยู่นี่บ่อนขังนักโทษสั่เข้าอันนี้ก็คือเตะตามการเวลาแล้วอันนี้คือภาพ่ายจากข้างนอกนี่ยทางบนตะเวันตกสี่น้อย กเกษตประมาณนี้เนาะนี่คือห้องหอยประวัติศาสตร์เคียงหน้าของเจ้าบุญอุ้มนาจละศักดิ์าาแห่งแคว้ดเรลาาใตในสมัยก่อนมีต้นสามสาสองต้นใ่เคยปลูกไว้ในสมัยนั้นยังหลงเหลือให้เห็นอยู่ในสมัยนี้เนาะและก็ซึ่งนั้นเนาะบอลทันจะเป็นบอลเพิ่นเฮดลี่ใช่เฮดลี่เฮตองอา,อาปูอาปา แคนี้ก็น่าจะเป็นหน้าของพจนเนาะเขตนี้ก็เป็นนาเซียงเนาะประชาบานลำโบงชาบานเพียกาได้มาดำน้าเซียงใส่เขียวปุ๊บเราดูนี่พี่น้อยหวานเลยยอดยอดหน้าว่านหน้าดำเนาะหน้ายอดอันนี้ยอดตัวน,นี้ยอดเลยเ,เนื้อที่ดินแถวนี้จะเป็นเนื้อที่ดินที่ว่าห้าเพียงหลาย สำหรับพี่น้องสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะจบสิ้นไปเพียงเท่านี้น้องฝากพี่น้องทุกคนกดไลค์กดติดตามเดอ้อสำหรับเนื้อหาทิ่นี่กับนีประมาณนี้แหละเจอกันใหม่คลิปวิดีโอถัดไปคลิปวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนสบายดีบ๊ายบาย